ค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นางณัฐนันท์ทองคำรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรีสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดและองค์กรสมาชิกสภาสังคมสงเคราะห์ในจังหวัดสุพรรณบุรีจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์76จังหวัดประจำปี 2564 เลี้ยงอาหารกลางวันโครงการน้ำพระทัยพระราชทานแก่ผู้ป่วยไวรัสโควิด -19 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 69 พรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีนายณัฐภัสสุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสุพรรณแห่งที่ 3 วัดตรีวิสุทธิธรรมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ